วิเคราะห์ข่าวเข้มจับประเด็นข่าวข้นกับสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม
ก็ชัดเจนแล้วล่ะครับว่าเป็นคนละคนกันสำหรับภาพชายหน้าเหมือนที่ปลิวว่อนเน็ตและเฟซบุ๊กว่าคนติดตามของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงกับมือระเบิดเป็นคนเดียวกันหรือไม่วันนี้ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงก็เอามายืนยันว่าไม่ใช่แต่ที่น่าสนใจก็คำแถลงของนายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยล่ะครับที่บอกว่าภาพนี้เป็นภาพตัดต่อใช้เทคนิคซึ่งถ้าดูตามแนวทางที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมเอาคนใกล้ชิดมายืนยันแล้วก็ไม่ได้ปรากฏว่ามีการตัดต่อภาพกันอย่างใดเป็นแต่เพียงหน้าคนที่ใกล้ชิดเท่านั้นเรื่องนี้ยังสับสนกันอยู่เพราะยังไงก็ตามมือระเบิดยังเป็นคนเสื้อแดงและก็ต้องพิสูจน์ฝีมือร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงต่อไปแหละครับว่าจะจับได้แค่มือวางและจะสาวไปถึงตัวการหรือไม่สนธิยานชื่นฤทัยในธรรมรายงานครับ